สวัสดีวันหยุดครับ หลังจากที่ กลับมาจาก ฝึกอบรมนะครับ เป็นระยะเวลา นานนะครับ วันนี้ก็ได้กลับมาพักผ่อนนะครับ ก็เลย จะไปเที่ยวที่ ถ้ำสีฟ้านะครับ อยู่ในเขตของอำเภอแม่สอด จังหวัดตากนะครับ ระหว่างเส้นทางนะครับก็ จะมี การทำการเกษตรแปลงใหญ่นะครับ ก็เลยแวะลงมาดูนะครับสำหรับที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้เป็น สวนของที่ปลูกกะหล่ำ กะหล่ำปลีนะครับ ก็เลยลงมาดูนะครับ ดูสภาพดินที่เขาปลูกนะครับ แปลงใหญ่เลยนะครับ บรรยากาศดีนะครับ สำหรับการทำการเกษตรแบบ ทำเป็นสวนขนาดนี้ก็ต้องมี การใช้พวก สารเคมีบ้างนะครับ แต่นี้ก็จะให้ดูบรรยากาศนะครับ ว่าการทำการเกษตรของในแถวนี้เป็นยังไงนะครับ ฝั่งด้านโน้นก็จะเป็นปลูกแตงกวานะครับ ฝั่งด้านโน้นก็เป็นไร่ มันนะครับ ด้านโน้นก็เป็น มองเห็นเป็นน่าจะเป็นแตงกวา นู่นก็ข้าวโพดนะครับ เพิ่งห่อได้เป็น เล็กๆนะครับ ยังยังห่อไม่เต็มที่ บรรยากาศข้างทางก็ให้ชมแค่นี้ครับ เดี๋ยวเดินทางต่อแล้วครับ สวัสดีครับ
แถวหันได้ขายเลย
อืม อยาก เป็นอะไรอย่างที่แบบสดชื่น งามนะ ระวังตัวไฟ
เงียบตัดผมสวัสด
เออ
เงียบเวลา
ครับนี่บรรยากาศข้างทางนะครับ ทางไปถ้ำสีฟ้านะครับ ก็จะมีข้าวโพดนะครับ ซึ่งเป็นข้าวโพดที่เขาใช้ สำหรับ จำหน่ายให้โรงงานนะครับ ซึ่งก่อนที่เขาจะ เก็บนะครับ เขาก็จะตัด ประมาณตรง เหนือจากฝักข้าวโพดมานิดนึงนะครับ แล้วก็เอาข้าวโพดเนี่ย ตาก ให้โดนแดดไว้นะครับ แห้งๆ แล้วเขาค่อยค่อยค่อยมาเก็บอีกทีนะครับ ซึ่งที่นี่เขาจะทำกันอย่างนี้นะครับ พอดีเมื่อสักครู่นี้ผมเห็นต้นกล้วยนะครับ ซึ่งเป็นกล้วยเป็นกล้วยป่านะครับ ซึ่งขึ้นอยู่ตาม หน้าผานะครับเรียกกล้วยผานะครับ เดี๋ยวพามาดูต้นเขาเป็นอย่างนี้นะครับ ใบจะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่อาจจะโดนตัดไปนะครับ ดูลักษณะต้นของกล้วยผานะครับ ใบจะไม่ค่อยสมบูรณ์ครับ ฝั่งด้านนี้ก็มีการทำการเกษตรครับ เดินทางต่อครับ มาดูข้าวอีกชนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเป็น ทุ่งนาตามธรรมดานะครับ ก็จะเป็นข้าวที่ปลูก ในพื้นที่ลุ่มนะครับ สำหรับข้าวอันนี้ก็จะเป็นข้าวที่เขาเรียกว่าข้าวไร่นะครับ ปลูกบนพื้นที่สูงได้ ปลูกบนดอยได้นะครับ เนื่องจากว่า ความต้องการน้ำของเขา จะ ใช้ปริมาณต้องการน้อยกว่าข้าว ที่ปลูกบนที่ที่ลุ่มนะครับ แต่ รสชาติก็มันก็อาจจะต่างกันนะครับ มันจะออกแข็งๆหน่อยนะครับ นี่ครับ พื้นที่ทำข้าวไร่นะครับ อยู่บนเขานะครับเนี่ย ก็สำหรับท่านที่ไม่เคยเห็นนะครับ อันนี้เรียกว่าข้าวไร่นะครับ ปลูกบนบนเขา เดินทางต่อครับ ครับ ใช้เวลาจากเส้นทาง สายแม่สอดพบพระ เข้ามาประมาณ สิบห้านาทีนะครับ ก็มาถึงแล้วนะครับบริเวณ พื้นที่ของที่เขาเรียกถ้ำสีฟ้านะครับ ก็เดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ด้านบนก็จะมี กล้วยนะครับ กล้วยผา ที่มันชอบขึ้นตามหน้าผานะครับ ก็เลยเรียกกล้วยผานะครับ เนื้อของหินเขาจะออกเป็นสี น่าจะเป็นสีฟ้านะครับ เขาก็เลยเรียกถ้ำสีฟ้านะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันครับ เย็นครับ อากาศเย็นมากเลย อืม ดูข้างในถ้ำครับ สีของหินในถ้ำนี้มัน ออกเป็นสี ถ้ามองจากสายตานะครับ มันจะออกเป็นสี สีดำนะครับ อากาศเย็นมากเลย นี่ก็เป็นบริเวณภายในถ้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันครับ อากาศเย็นมากเลยครับ นี่บริเวณภายในถ้ำนะ มืดมากเลยมีค้างคาวด้วยนะครับ อื้อหือ เฮ้ย มีค้างคาวเต็มไปหมดเลย โอ้โห ลึกเลย ตัวถ้ำนี้ลึกเลยนะครับ เดินไปอีกตั้งไกลอะ ถ้าไม่มีแสงไฟนี่มืดมากเลย พอแล้ว ไม่เข้าไปแล้ว